สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องวัดความชื้นไม้ เป็นรุ่น Ligno Scanner D นะครับ จะเป็นการวัดแบบสัมผัสนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ของเครื่องจะอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นแถบสีดำ2อัน วิธีการใช้งานเครื่องตัวนี้ก็ไม่ยากนะครับ ขั้นตอนที่ 1 กดปุ่มนี้เป็นการเปิดเครื่องนะครับ จากนั้นเราก็มาดูในคู่มือว่า เราจะวัดไม้ชนิดอะไรนะครับ สมมุติเป็น rubber wood นะครับ เป็น 49 ผมก็ทำการเซตชนิดของไม้โดยการกดปุ่มนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งก็จะเป็นการค้างค่านะครับ กดอีกครั้งหนึ่งจนขึ้นคำว่า wood นะครับ จากนั้นเราก็กดเพิ่มไปจนถึงเลข 49 เพื่อวัดไม้ rubber wood นะครับ จากนั้นเรากดเสร็จปุ๊บทำการวัดเราก็กดปุ่มนี้อีกครั้งนะครับ จะขึ้นว่าสแกนแล้วก็3/4นี่ก็คือความลึกของตัวเครื่องที่อ่านได้นะครับ ยกขึ้นมาปุ๊บวางครับ ยิบก็จะโชว์ค่าเป็น 29% ความชื้นนะครับ เราลองเปลี่ยนตำแหน่งดูนะครับ 25.6 นะครับ แล้วก็กลับไปที่ตำแหน่งใกล้เคียงตำแหน่งเดิมนะครับ นี่นะครับ การใช้งานของตัวเครื่องเบื้องต้นนะครับ